แม่
ฮัลโหลวิลลี่เพื่อนอุ้มหน่อยดิเพื่อน
แม่บัสค่ะ
อุ้ยเป็นแม่บ้านเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นวันเดียบคุณแม่
วิลลี่อุ้มหน่อยเพื่อนวิลลี่อยู่ปะ
ครับ
แต่พี่ชายผมโสดนะคนเนี้ย เนี่ยคนเนี้ย ไม่เจ้าชู้ด้วย
อ๋อ
จริงๆนะ
ไปไหนอะท่าน
ไม่อยาก ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนสาวในเมืองมี สาวในเมืองสมัยนี้มีหนุ่มไปหมดแล้วเพื่อนคุยกับใครไม่ได้หรอกจริง
ครับ ก็อยากไปแต่งตัวใหม่
อันนี้เปิดวงเล็กอยู่เพื่อน
หนูก็อยากใส่แว่นแว่นหนู
เอ้ย introvert จีบสาวยาก
ผู้ชาย cool ๆอย่างเราอย่าเดินมาจีบสาวเพื่อนรู้สึกว่าไม่ใช่สไตล์ว่ะ
จริง เอาหนึ่ง
โอ้มันไม่เดินมันวิ่งครับไอ้ร้านนั้น
รอให้สาวมาเล่นกับใจเราแล้วเราค่อยไปเปิดฝักบัวกันแล้วกัน
พี่ชาย
การที่ไปเล่นกับใจสาวแม่งไม่ถนัดจริงๆว่ะไม่ไหว
จริงๆครับ
ไม่รู้ว่าพี่เพิ่งเข้ามา
ที่สุด อันนี้
เออวิลลี่มีเรื่องอยากจะบอกเพื่อน
นะคะพี่ชายสุดหล่อ
อืม
แอมเลขเลขเลข
เรื่องอะไรวะเรื่องอะไร
ต้องต้องคุยห่างๆหน่อยเดี๋ยวมีคนได้ยิน พี่แจ็คสั่งอยู่แกง
ฮะ
พี่แจ็คสั่งอยู่แกง
จริงเลยเนี่ย
จริง
ไม่ได้
พี่แจ็คสั่งยุบแก๊งตอนสามทุ่มบอกว่าพรุ่งนี้ยุบแก๊งอย่าให้กูเห็น
ใช่หรอ นี่เขาไม่น่าโหดร้ายมั้งบ้า มั่วเนี่ย
ฮัลโหลนัดนัดมานี่หน่อยนัดมามานี่หน่อยมามา มาเล่าให้
โอเคพี่
วิลลี่ฟังหน่อย
เลย
อย่าแกล้งกูดิ
จ้างไรอ้าย เรื่องหยัง ฮัลโหล เรื่องหยังนอนี่
ใช่เหรอใช่เหรอโดนโดนสั่งยุบแก๊งเหรอ
ใช่พี่ใช่เหมือนคนในแก๊งเขาน้อยใจกันที่เฉยแต่ว่าคุยกันแล้วก็ไม่ยุบหรอก โอ้ยยืนในเขตธนาคารด้วยเล่นไหมพี่
นี่พูดจริงไหมเนี่ย
จริงพี่ ก็คือพี่เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า ประมาณเชิงแบบยังไงอะ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ถ้าถ้าพวกเราอะไม่รักกันอะ ก็ยุบซะ เก็ตไหม ก็เหมือนพวกเราน้อยใจกันประมาณเนี้ยแหละพี่ น้อยใจกันเอง
ใครน้อยใจกันเอง
บ่แน่ใจอะผมแค่ฟังมา
เกิดอะไรขึ้นมาโป ใครเป็นไรอ่ะ หึ
ฮัลโหลรีดินปะ ฮัลโหลนัดดี
ได้ยินเพื่อนได้ยิน
เออก็คือ
ดีนพี่ดีน
เหมือน เล่น เรนจะมีปัญหานิดนึงเพื่อนเรนเรนน้อยใจเรื่องที่ว่า เออมันเหมือนมันฟังดูจากที่มันพูดแล้วนะก็คือเหมือนมันจะ สะสมมั้งจากเรื่องที่ว่า มันโดนแซว เหมือนมันทรงมันเหมือนคิดว่านะมันน่าจะมาตลอดแต่ว่าพอมันโดนโดนแซวว่า มันอยู่กับแฟนแล้วไม่เอาแก๊งเลยอะไรเงี้ยมันมันเลยรู้สึก หงุดหงิดมั้ง มันเลยรู้สึกน้อยใจมั้งที่แบบ มันฟาร์มตลอด แต่ว่าพอพวกกูแซวมันว่าแบบ อยู่แต่อยู่แต่กระสาไม่มางานแก๊งอะไรเงี้ย มันก็เลยน้อยใจ แต่อันนี้ที่มันบอกนะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งแต่ว่าเล็กๆแต่ว่าทีเนี้ยมันมีเรื่องอื่นมันสะสมมาเรื่อยๆ ก็คือมันน้อยใจที่แบบว่าเวลามันเสนออะไรอะเราเราแบบ ปล่อยเหมือนเหมือนกูปล่อยผ่านมันอะ เหมือนกูฟังแล้วก็ตอบรับตอบรับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร แต่มันไม่รู้ไงว่าที่ที่ผ่านมาเวลามันพูดอะไรกูเอามาบอกมึงตลอด ใช่มันก็เลยน้อยใจมั้ง แล้วก็ปัญหาสะสมอะไร ปัญหาสะสมเต็มไปหมดมันร้องไห้ด้วยเห็นพี่ตือบอกว่ามันร้องไห้เป็นชั่วโมง คุยกับพี่ตือว่าแบบเออมันอยากให้รูปแบบแก๊งเราอะแบบว่าเหมือนเดิมแบบว่ามาเจอหน้าเจอตากันตลอด ละร้อยอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่ามันมันโดดเดี่ยวเกินไปแยกย้ายกันฟาร์มอะไรเงี้ยเหมือนแบบ feel เหมือนแบบมันอยากให้อยู่กันแบบเหมือนเดิมครอบครัวเหมือนตอนที่พี่แจ็คอยู่อะไรเงี้ย มารวมกันบ่อยๆเล่นด้วยกันฟาร์มด้วยกันอะไรเงี้ยช่วยกันดันอาวุธทรงทรงอะนะทรงที่จากที่กูฟังอะทรงมันอยากให้แก๊งเป็นอย่างนี้ กูก็เลยอธิบายให้มันไปว่าตอนนี้การแข่งขันมันสูงต่างคนต่างฟาร์มมันเหนื่อยมันอะไรกันอะไรเงี้ยแต่แก๊งจะสั่งพักอีก แล้วก็นั่นแหละก็เลยมันเกิดการน้อยใจแล้วเหมือนมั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 นไม่มาคุยกับกูมั้งมันใช่มันไม่ได้มาคุยกับกูตรงๆมันมันเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พวกพี่ตือฟังแล้วก็ ไปเป็นท่าไหนก็ไม่รู้ไปไปพูดกับพี่แจ็คกันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลย นั่นแหละตอนแรกกูก็น้อยใจนั่นแหละที่ว่ามันมีปัญหาอะไรพวกเนี้ยมันมาคุยกับกูได้เพราะมันเป็นเรื่องเล็กไง แต่ทีนี้พอมันไปคุยกับพี่แจ็คแล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ซะงั้นพอกูไปปุ๊บก็ พี่แจ็คก็บอกว่ายุบให้ยุบแก๊งซะ แล้วแกก็ออกไป กูก็เลยอธิบายพอกูก็เลยอันนี้แหละพอพี่แจ็คบอกให้ยุบกูพี่แจ็คก็ไปแล้วกูก็เลยนั่งเคลียร์ใจกับพวกมันนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เคลียร์ใจกันเสร็จแล้วนะเพื่อนก็ มันมัน กูก็เล่าเล่ามุมกูให้ฟังแล้วแหละว่าแบบสิ่งที่เราทำกันตอนเนี้ยมัน เราวุ่นวายเว้ยคนออกคนเข้าเยอะอะไรเงี้ยไหนจะเรื่องรันร้อยเตะฝุ่นอีกเราต้องแบบสับสนกับเส้นทางเยอะเว้ยแต่นี่เวลามันพูดอะไรมามันน้อยใจที่ว่าเราปัดไงแต่จริงๆไม่ได้ปัดกูก็บอกมันตลอดว่าเออคุยกับวิลลี่ตลอดเวลามันเสนออะไร แล้วกูก็กูก็บอกมาแล้วว่าสิ่งสิ่งที่มันอยากให้เกิดขึ้นอ่ะมันกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เว้ย ที่ว่ามาลองมารวมกันมาเล่นกิจกรรมนู่นนั่นนี่บ่อยๆอ่ะแต่ตอนนี้สิ่งที่มันที่มันทำไม่ได้เพราะว่าคนมันเข้าออกกันเยอะเกินไปมันทำให้แบบเรารันลอยไม่ได้
มันยังไม่นิ่งถูกไหมล่ะพี่
อืมแล้วคนก็ไม่มีของด้วยต้องแยกย้ายฟาร์มมารวมกันก็สุดท้ายก็ฟาร์มไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่ารวมกันฟาร์มอะไรอ่ะได้จะจกแคปสุดท้ายแล้วมันก็ต้องกระจายฟาร์มอะไรเงี้ยไอเรนก็ได้น้อยใจสะสมด้วยแหละ
เราอยากให้มีแบบวันไปฟาร์มด้วยกันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
ว่าไงนะ
ไม่มันก็รู้นี่ไอเรนว่าตอนนี้แก๊งเรา
ธนาคาร
หาคนอยู่ใช่ไหม
กูใช่ใช่กูกูก็ว่างั้นแหละกูก็บอกไปแล้วนะว่าเออตอนเนี้ยแก๊งเราคนมันพักอยู่นะไอเรนมันก็บอกว่าเหมือนมันเครียดสะสมมั้ง
อืม
เหมือนมันแบบ
เครียดเอ้ยมันเครียดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูคุยกับมันอีก
เออลองคุยอีกรอบก็ได้นะ
วันวันนี้วันนี้กูวันนี้กูก็จะคุยแล้วแต่ว่าไม่ไม่ได้ประเด็นใจความสำคัญ
กูกู
เลยยังไม่ได้จบ
กูน้อยกูตอนแรกกูก็ยังบอกอยู่เลยว่าเออกูน้อยใจมันจัดเลยอยู่ๆทำไมมันมาเป็นเวนี้วะทำไมไปคุยกับพี่แจ็คแบบนั้นแทนแทนที่จะมาคุยกับกูได้ กูไม่รู้ว่ามีใครไปเป่าหูหรืออะไรมันหรือเปล่าเว้ยเพราะว่าไอเลนไม่เคยเป็นอย่างนี้เว้ยไอเลนบอกว่า ไอเลนบอกว่าแบบปัญหารุมเร้าอะไรไม่รู้กูเลยคิดว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรมันบอกว่า มันบอกว่ามันเป็นความรู้สึกของมันจริงๆมันรู้สึกว่าห่างเหินกัน แต่แต่แต่มุมกูอะนะคิดว่าถ้าถ้าห่างเหินก็ควรมาคุยกับกูตรงๆอะไรเงี้ย
แต่น้องก็เล่นกับพี่เล่นตลอดนะเล่นสนุกด้วยวันนี้ก็มานะ ตอนเช้าเล่นกับแกหนุกมากเลยนะ
นั่นแหละกูก็พี่ก็งงเหมือนกันว่าเออกูก็งงเหมือนกันเพื่อนว่ามันเป็นอะไรเอเลนแต่ตอนนี้เคลียร์แล้วแหละเพื่อน ดีเคลียร์กันดีดีกันละ ก็แค่แบบทีหลังเวลามีปัญหาอะไรก็ ให้มาคุยตรงๆแต่แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ทำกูฉุนอยู่เพื่อนทำกูสับสนเลยแหละ กูเลยคิดคิดคิดอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยตอนเนี้ยกูก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่า ทำไมอยู่ๆเอเลนมันคิดแบบนี้อะไรเงี้ยทั้งๆที่ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็รู้อะว่าเป็นเพราะอะไรอะ ไม่รู้ว่ามีใครไปเป่าหูหรืออะไรมันหรือเปล่าให้เกิดปัญหาอะไรเงี้ย ลึกๆแล้วนะลึกๆแล้วอ่ะใน ในความคิดกูอ่ะกู คือไม่ใช่เอเลนแน่ที่มานั่งคิดแล้วก็มานั่งพูดแบบนี้อ่ะมันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างอ่ะ
ตรงนี้เองเหรอ
แต่แค่มันเคลียร์แล้วไง
ใช่ธนาคาร
ค่อยว่านค่อยว่าน
อืม
ไปเล่นธนาคารเดี๋ยวากลางเมืองไปไปไปอู่เดี๋ยวปะ
นี่ไง เร็วมาก
ไปปะไปคันเดียวกัน ไปพี่เอาพาดยังอยู่เอาพาดยังอยู่เอาพาดยังอยู่ วินไปเอาพาดเดี๋ยวผมขับไป
ขนาด ขนาดกูสนิทกว่าไอเลนกว่ามึงอ่ะกูกูยังคิดอ่ะแล้วนึกดูดิที่มึงไม่สนิทมึงฟังเรื่องมึงยังคิดเหมือนกู
ตอนนั้นเลย
แป๊บนึงนะตอนนี้
เกิดจากอะไร
กูเพิ่งตื่นมากูขอเป็นตื่นมาแบบเฟชชี่ได้ไหม
ได้เนี่ย
อย่าอย่าเอากูว่าปล่อยเถอะอย่าไป ช่างมันเถอะ
เอาทางนี้เดิมพี่